ภายใต้การเฉลิมฉลองฟุตบอลโลกที่กาตาร์ในครั้งล่าสุด ปรากฏว่าอาร์เจนตินาได้แชมป์โลกไปครองได้อย่างสุดมันครับ แต่ในเบื้องลึกเบื้องหลังในการจัดฟุตบอลโลกที่กาตาร์ครั้งนี้ มันเต็มไปด้วยโศกนาฏกรรมครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้เงินยัดใต้โต๊ะเพื่อที่จะได้มาเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลก ไม่ว่าจะเป็นโศกนาฏกรรมด้านการใช้แรงงาน มีผู้คนสูญเสียมากมายครับ เป็นร้อยเป็นพันจริงหรือเปล่าวันนี้ผมจะพาไปเจาะประเด็นที่กาตาร์สวัสดีครับ พบกับผมคุณต๋วยในรายการ มายฟุตบอล วันนี้ผมจะพาทุกคนย้อนไปที่เรื่องราวการเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกของประเทศกาตาร์ การแข่งขันฟุตบอลโลกในปี สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศกาตาร์ ทีมอาร์เจนตินาคว้าแชมป์โลกมาได้ และเมสซี่ก็ได้แชมป์โลกเป็นครั้งแรกตั้งแต่เริ่มเล่นฟุตบอล ในนัดชิงชนะเลิศวันนั้นมันดุเดือดมากครับ ทีมอาร์เจนตินายิงขึ้นนำก่อน สอง ประตู และฝรั่งเศสก็มาตีเสมอ สอง ประตูต่อ สอง ก่อนที่ทั้งสองทีมจะจบลงภายใน เก้าสิบ นาทีด้วยการเสมอกัน ทำให้ในช่วงต่อเวลาพิเศษก็สุดมันไปอีกแบบครับ ทั้งคู่ทำประตูได้คนละหนึ่งประตู จบเกม หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีเสมอกันไป สาม ประตูต่อ สาม สุดท้ายแล้วการดวลจุดโทษ อาร์เจนตินาก็สามารถทำได้ดีกว่าและคว้าแชมป์โลกไปแบบสุดมัน แต่ประเด็นหลักๆมันไม่ได้อยู่ที่ว่าใครชนะใครได้แชมป์โลกนะครับ ย้อนกลับไปก่อนฟุตบอลโลกที่จะเตะในปี สองพันสิบเอ็ด ประเทศกาตาร์มีข่าวเสียหายหายในเรื่องของการยัดใต้โต๊ะ เพื่อที่ประเทศตัวเองจะได้จัดเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลก ด้านสื่ออังกฤษสื่อดังอย่าง The Guardian ออกมาเปิดเผยข้อมูลของผู้เสียชีวิตของการเป็นเจ้าภาพการจัดงานในกาตาร์ที่เร่งให้คนงานทำงานหามรุ่งหามค่ำเป็นเวลา สิบสอง ชั่วโมง เพื่อที่จะได้ก่อสร้างสนามฟุตบอลและระบบสาธารณูปโภคต่างๆ เช่นสนามบิน ถนน ที่พัก และโรงแรม ห้า ดาวต่างๆ กว่าร้อยแห่งให้เสร็จทันเวลา แน่นอนครับ การก่อสร้างในระหว่างปี สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบ มีการใช้แรงงานชาวเอเชียอย่างหนัก ทำให้มีผู้เสียชีวิตไปแล้วกว่า หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ คน เมื่อนับกันเป็นข้อมูลลึกๆแล้วเนี่ย มีผู้เสียชีวิตสัปดาห์ละถึง สิบสี่ คนในการก่อสร้างเลยทีเดียว โดยแบ่งเป็นแรงงานจากอินเดีย สองพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด คน แรงงานจากเนปาล หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเอ็ด คน แรงงานจากบังคลาเทศ หนึ่งพันสิบแปด คน แรงงานจากปากีสถาน แปดร้อยยี่สิบสี่ คน และแรงงานจากศรีลังกาจำนวน ห้า ร้อยห้าสิบเจ็ด คน ที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนั้นนับเฉพาะแรงงานในประเทศเอเชียนะครับยังไม่รวมแรงงานที่มาจากทวีปอื่นๆจากทั่วโลก และเหตุการณ์ที่แรงงานต่างๆได้เสียชีวิตลงเนี่ยมันเกิดมาจากภัยธรรมชาติซะเป็นส่วนใหญ่ครับไม่ว่าจะเป็นการหัวใจล้มเหลวเนื่องมาจากอากาศที่ร้อนจัดอุบัติเหตุระหว่างการปฏิบัติงานเช่นอุบัติเหตุทางรถยนต์การขาดอากาศหายใจการตกจากที่สูงและการแต่ก็มีผู้เชี่ยวชาญที่รู้สึกแปลกใจและตั้งคำถามเกี่ยวกับตัวเลขผู้เสียชีวิตแถมทางรัฐบาลกาตาร์ก็พยายามที่จะปกปิดตัวเลขของผู้เสียชีวิตอีกด้วยหลังจากเรื่องแดงขึ้นมาทางรัฐบาลกาตาร์ก็ไม่ได้มีการชี้แจงอะไรเลยเกี่ยวกับการเยียวยาและสาเหตุของการเสียชีวิตของแรงงานเหล่านั้นแน่นอนครับกาตาร์ตั้งอยู่ในทวีปเอเชียตั้งอยู่ในเอเชียกลางซึ่งมีอากาศร้อนจัดมากๆแรงงานต่างชาติในกาตาร์ทำงานอย่างลำบากและแรงงานเหล่านั้นทำโดยไม่ได้หยุดพักมีการหักเงินเดือนอย่างไม่เป็นธรรมและบังคับให้ทำงานล่วงเวลาโดยไม่มีค่าตอบแทนหรือที่เรารู้จักกันในเรื่องของ โอ ที นั่นแหละครับซ้ำร้ายยังมีเรื่องราวที่หนักกว่านั้นการยึดหนังสือเดินทางโดยนายจ้างเรื่องนี้เรื่องใหญ่เลยนะครับเพราะถ้าคุณโดนยึดหนังสือเดินทางแสดงว่าคุณถูกกักขังเอาไว้เหมือนการทำงานอยู่ในคุกโดยที่คุณไม่ได้มีชีวิตอย่างมีเสรีภาพและไม่ได้ไปไหนเลยจะทำแต่งานงานงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคุณพอจะเห็นภาพกันแล้วใช่ไหมครับว่ามันเป็นเรื่องโหดร้ายสำหรับแรงงานขนาดไหน ในยุคที่โลกก้าวสู่ยุคศิวิไลย์แต่ยังมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่ว่าจะเป็นในประเทศที่ยังไม่พัฒนาหรือว่าประเทศที่พัฒนาแล้วโดยการกระทำทั้งหมดนั้นมีข้อเสนอเพียงข้อเดียวเพื่อแลกกับการเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกและกับความต้องการที่จะให้ทุกอย่างเสร็จและออกมาสมบูรณ์แบบแน่นอนครับในสายตาชาวโลกมัน perfect มากๆไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศการแข่งขันต่างๆแต่คุณคงคิดไม่ถึงเลยสิครับว่าเบื้องหลังที่คุณเห็นภาพมันสวยงามนั้นมันเต็มไปด้วยความโหดร้ายมันเต็มไปด้วยฝันร้ายของแรงงานต่างๆที่เข้ามามีส่วนร่วมในการแข่งขันฟุตบอลโลกครั้งนี้โดยการสูญเสียทุกรายแน่นอนครับมันกระทบต่อสภาพจิตใจของครอบครัวสภาพจิตใจของคนที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นเป็นอย่างมากอาจจะมีคนตั้งหน้าตั้งตารอชมรายการแข่งขันฟุตบอลโลกที่เป็นรายการที่ใหญ่ที่สุดแต่มีคนกลุ่มหนึ่งครับที่แทบจะวางทุกอย่างแล้วกลับบ้านไปอยู่กับครอบครัวหรือกลับประเทศตัวเองเพราะการไม่เป็นธรรมของรัฐบาลกาตาร์ผู้คนเหล่านั้นถูกใช้แรงงานอย่างกับพวกเขาไม่ใช่คนโดยที่มีอีกหลายคนมากๆครับที่จะไม่หันไปมองการแข่งขันฟุตบอลโลกครั้งนี้แม้แต่หางตาเลยทีเดียวโดยทั้งหมดที่ผมพูดมามันเป็นสิ่งสะท้อนหลังจากที่ฟุตบอลโลกที่กาตาร์ได้จบลงแน่นอนครับหน้าฉากมันเป็นสิ่งที่สวยงามมากๆแต่หลังฉากมันเต็มไปด้วยความโหดร้ายแล้วก็ฝันร้ายของใครอีกหลายๆคนมันไม่ผิดครับที่ประเทศกาตาร์ต้องการพัฒนาตัวเองแสดงศักยภาพในการจัดการแข่งขันฟุตบอลโลกให้สายตาชาวโลกทั่วโลกได้มองมาเห็นความเจริญก้าวหน้าและก็ความสมบูรณ์แบบในการจัดการแข่งขัน และเขาก็ไม่ได้ผิดครับที่มีความทะเยอทะยานที่จะเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้ แน่นอนครับทุกประเทศทั่วโลกต้องการที่จะเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลก มันเป็นอีกหนึ่งวิธีครับที่จะทำให้ทีมของประเทศเหล่านั้น ไม่ต้องทำการคัดเลือกเพื่อที่จะได้ไปเล่นในฟุตบอลโลก แต่แน่นอนครับในการจัดการแข่งขันเนี่ยมันจะต้องตามมาด้วยเงินจำนวนมหาศาลที่เจ้าภาพได้ลงทุนไป คนทั่วทิศทั่วมุมโลกจะแห่กันมารวมกันที่ประเทศนี้ประเทศเดียว แต่การที่กาตาร์กระทำกับแรงงานของเขา ผมมองว่ามันโหดร้ายเกินไปแค่นั้นเองครับ แล้วคุณล่ะครับมองเรื่องนี้มีความคิดเห็นอย่างไรครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าฉากที่สวยงาม หรือว่าโศกนาฏกรรมที่มันเกิดขึ้นหลังจากนั้น คุณคิดว่าการแข่งขันฟุตบอลโลกที่กาตาร์มันอลังการสมเกียรติสมศักดิ์ศรีหรือไม่ พวกแรงงานในการสูญเสีย หรือว่าครอบครัวของเขาควรได้รับการชดเชยที่ดีขนาดไหน แล้วถ้าผู้สูญเสียหนึ่งในนั้นเป็นคนในครอบครัวคุณล่ะครับ คุณมองว่าเหตุการณ์แบบนี้เป็นธรรมสำหรับผู้เสียชีวิตและครอบครัวของผู้เสียชีวิตมากน้อยขนาดไหน เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นอันโหดร้ายเหล่านี้ได้ แบบสุภาพแล้วกันนะครับ สิ่งนี้อาจจะเป็นสิ่งเตือนใจสิ่งหนึ่งครับ ที่จะทำให้คนที่จะเดินทางไปจัดการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ต่างๆ ไปมีส่วนร่วมในการก่อสร้างหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ และก็มีภูมิคุ้มกันที่ดีที่จะไม่เสียเปรียบในการไปค้าแรงงานในต่างประเทศ แน่นอนครับ แรงงานที่ดีระดับโลก แรงงานหนึ่งคือแรงงานในประเทศไทย พบกันใหม่ในรายการ มายฟุตบอล ในสัปดาห์หน้า ผมจะนำเรื่องราวที่น่าสนใจอะไรมาฝากกับเพื่อนๆ คอยติดตามกันแล้วกันครับ อย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราแล้วก็ทีมงานด้วย พวกผมจะนำเรื่องราวดีๆ แบบนี้มาฝากเพื่อนๆ ตลอดทั้งสัปดาห์เลยทีเดียว และแน่นอนครับ ฟุตบอลโลกที่จะเกิดขึ้นในปีหน้า เพื่อนๆคิดว่ามันจะมีเรื่องราวหรือว่าโศกนาฏกรรมแบบนี้เกิดขึ้นอีกหรือไม่ เดี๋ยวพวกเราจะมาพูดคุยกันในเทปต่อๆไปสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ